สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นำเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อีกรุ่นหนึ่งมาให้ได้ ชมกันครับเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่รุ่นห่วงเชื่อมนะครับปี 2518 นะครับ บางคนก็แยกเป็นพิมพ์พอขีดอันนี้ก็ เป็นพอขีดก็ได้ครับเป็นพิมพ์พอขีดเพราะตรงนี้พอสำเภาตรงนี้จะมีขีดอยู่ไปให้ดูชัดๆนะครับ จะมีขีดพอสำเภาตรงนี้จะมีขีด อยู่ด้านที่พอสำเภาเล็กๆตรงนี้เป็นพอขีดพิมพ์พอขีดนะครับต่อ ณชินบัญชร3ตัวนะครับเหรียญห่วงเชื่อม เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนี่ครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองเป็นห่วงเชื่อมนี่ครับเป็นห่วงเชื่อมเหรียญห่วงเชื่อมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เป็นเหรียญครึ่งองค์คำว่าพิรัต จะมีขีดคือพิมพ์พอขีดนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 2518 ลักษณะด้านหลังนะครับเป็นเนื้อ ทองแดงกระไหลทองด้านหลังจะเป็นลักษณะอย่างนี้เนื้อเรียบนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทอง ด้านหลังด้านหน้าก็จะมีเม็ดลูกตาของท่านค่อนข้างจะชัดเจนนะครับมีเม็ดลูกตาชัดเจน และเป็นเหรียญลักษณะเป็นเหรียญแอ่งนะครับด้านขอบด้านข้างจะสูงกว่า ด้านในเป็นเหรียญแอ่ง แอ่งนิดนึงนะครับผม เหรียญ ห่วงเชื่อม ปี 2518 หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยองเป็นวิทยาทานครับขอบคุณครับ